สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Bacon Remix Channel นะครับ patch ใหม่นะครับได้เริ่มขึ้นแล้ว ผมมีตัวละครหนึ่งตัวที่อยากจะมาเสนอ patch นี้เขาถูก buff มานะครับแวนเฮลซิงนักล่าแวมไพร์ดูซิว่าเขา buff อะไรมาบ้างเลยแล้วก็ต้องเล่นแนวไหนเล่นในทางไหนนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับผมตัวละครแวนนะครับผมได้ปรับตีไกลนะครับขึ้นมานะครับจาก 7.25 กลายเป็น 7.5 นะครับ 7.5 ก็เกือบขอบป้อมอ่ะเกือบขอบป้อมครับป้อมน่าจะประมาณ8 เมตรนะครับอันนี้ 7.5 แล้วก็ passive ของแวนนะครับถูกปรับนิดหน่อยนะครับผมปรับ ratio ทางกายภาพลงนิดหน่อยครับแล้วก็ปรับเวทขึ้นมาอีกนิดนึงก็โดยรวมแล้วก็น่าจะไม่ต่างจากกันมากครับความแรงก็คือปรับสมดุลนิดหน่อยครับสามารถเล่นกายภาพกับเวทได้นะครับ skill 1 แล้วก็ skill 2นะครับไกลขึ้นนะครับปกติแล้วแวนตี 7.5 เมตรใช่ไหมปาไกลกว่าเดิม skill 1 กับ skill 2จะไกลกว่าการโจมตีนะครับก็คือ 7.75 เมตรปรับมาแค่นี้ปรับมาแค่ระยะนะครับเพิ่มระยะขึ้นดูซิว่ามันจะเก่งไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดู skill ของแวนกันเลยเผื่อคนขี้เกียจเปิดนะครับผมจะเปิดให้ดู
Every good man
แวน
needs a good gun.
passive ของแวนนะครับก็สีแดงนะครับจะกระจายวงกว้างสีฟ้าจะลด cooldown ทุก skill เลยนะครับจะลด cooldown ทุก skill ลง 1 วิฟื้นฟู HP และ mana นะครับสีเหลืองจะ stun 0.25 skill 1นะครับปาสีแดงนะครับปาหมู่นะครับสร้างความเสียหายเป็นเวทนะครับกายภาพถ้าออกของกายภาพก็บวก100เต็มบวกออกของเวทก็บวก100เต็มยิ่ง up ยิ่งแรงแล้วก็ลด cooldown ลงนะครับส่วน skill 2นะครับสีเหลืองปา stun เนี่ยถ้าออกกายภาพบวก damage 60ถ้าออกเวทบวก damage 60% ออกได้ทั้ง damage และก็เวทนะครับยิ่ง up ยิ่งลด cooldown ครับแล้วก็ไม่ได้ stun นานขึ้นนะครับดังนั้นเรา up skill 1นะครับแต่ได้ลด cooldown เยอะนะครับ up skill 2 ulti ครับผม ulti สร้างความเสียหายเป็นเวทนะครับคุณออกสมมติคุณ full damage ใช่ไหมแต่คุณสร้างความเสียหายเป็นเวทแต่ก็ยังเอา damage นั้นมาคิดอยู่ดีนะครับไม่มีอะไรมากครับ item ครับผมเรามาดู item กันดีกว่าว่าเราจะออกอะไรนะครับอย่างแรกนะครับต้องบอกเลยว่า boots ครับ boots ตีเร็วครับ boots หากินครับแล้วก็ออก critical ครับถึงแม้ว่าแวนจะสร้างความเสียหายเป็นเวทนะครับ passive ก็ออกเป็น cri เหมือนกันนะครับออก cri แล้วก็ Slick Sting ครับเจาะเกราะเวทไม่ออกนะครับไม่ใช้เจาะเกราะทั้งกายภาพและเวทนะครับเฮียวกะครับเฮียวกะก็จะตี slow นะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับผมแนะนำเป็น orb นะครับออก orb เอาไว้ป้องกันตัวได้ดีมากหรือใครจะใช้ก่อเกิดก็ได้ไม่มีปัญหาไม่ต่างกันแต่ผมใช้ orb นะครับเพราะว่า orb เนี่ยสามารถใช้ได้บ่อยอารมณ์แบบเช่นเจอซิลเจอคีล่าฮะ ซาต้าอะไรพวกนี้ที่มัน skill burst เราได้อะเจอจ็อกเกอร์เผื่อมันเอาไว้ออกกด orb หลบจบง่ายดีแถมยังเอามาบวก damage ได้ด้วยนะครับเรามาดูพลังแฝงกัน พลังแฝงของแวนผมแนะนำเป็นสร้างความเสียหายเวทนะครับผมแล้วก็บวก damage นะครับอันนี้บวก damage ไม่ต้องเอา orb มานะผมไม่ค่อยชอบเอา orb แต่คุณอยากเอาก็ได้นะครับ orb จุดเด่นของมันอยู่ตรงนี้ครับไอตัวนี้เลยเห็นไหมบวกพลังโจมตี 10 ถึง 38 บวกพลังเวท 15 ถึง 57 ก็คือได้ทั้ง 2 ชุดนะครับข้อได้เปรียบของแวนส่วนสีเหลืองนะครับก็จะได้เจาะเกราะกายภาพแล้วก็เจาะเกราะเวทนะครับอันนี้สร้างความเสียหายแรงขึ้นนะครับสร้างความเสียหายเราเน้นสร้างความเสียหายแล้วก็ อีกอันนึงผมใช้เป็น Holy Summoner นะครับก็เนื่องด้วยว่ายิ่งเราตีเร็วนะครับ Holy Summoner เนี่ยก็จะปล่อยนกกระจิบแรงเร็วขึ้นนะครับต่อไปเป็น rune นะครับ rune ใช้ตีเร็ว 26 นะครับใช้ตีเร็ว 26 ก็มีคิด้วยแล้วก็ตีเร็วด้วยนะครับก่อนจะไปชมคลิปนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับแวะไปกดให้ผมสักนิดหนึ่งนะครับขอร้องเลยใครที่ยังไม่ได้กดนะช่วยกันหน่อยยอด sub ไม่เดินแล้วจะร้องไห้แล้วแค่ไปชม patch ใหม่กันครับว่าแวนมันจะโหดแค่ไหนครับ ไปน้องจอร์ดน้องแวนตีไกล8 เมตร
เดี๋ยวผมเล่นปลายนะ
โอเคเลยตีไกลมาก
โดนแน่ทั้งอิกกี้ทั้งซิลพี่อะ
ทำไมมันแย่งเลนล่างกูวะไหวปะวะเล่นไม่เป็นดีวะไอ้นี่
Always one.
พี่โดนแน่ทั้งอิกกี้ทั้งซิลอ่ะพี่
ไม่โดน
จ็อกเกอร์ตัว บายดี
มันเข้าไม่ถึงกูอ่ะมึงดูดิอ่ะกูยังตีถึงอยู่เลยเนี่ย
Don't worry, I've got my way.
มาดิจ็อกเกอร์ มันเรียกเพื่อนมามันเรียกเพื่อนมา
Pick your battles wisely.
กี้ขึ้น ลงล่างเลยหนีลงหนีกักกลางเลยกักกลาง20 บาทเอ้ยไม่ต้องสนใจก่อนเล็กอะหาค่าเลย
ก็นี่ไงผมหาค่าเลยพี่
Always one step ahead.
นี่ตันแล้วตันแล้วตันแล้ว มาดิโอ้ขโมยหนึ่งชุดครับครึ่งหลอดซิลจะกระโดดไอติตบได้ครับเอ้ยนี่ความรู้สึกช้าไปหรือเปล่า
ไปลงไป
อุ้ยโหเจ็บว่ะเอาดิซิลติไปแล้ว
An enemy
มาลำมาลำมาลำ มาอยู่เหลืองหน่อยเหลืองหน่อยเหลืองหน่อยไม่เหลืองเลยว่ะ
ขัดจั่วการ์ดมั้งนะพี่ยูกิอ่ะ
บล็อกเด้งเลยดิไม่บล็อกเก้าดิถ้าเหลืองนี่บล็อกเก้าอะกินนิ่ม
ไม่ใช่ยูกิใช่ไหมบล็อกเด้งเลย
บล็อกเด้งมั้ง โดเขาบอกดุจัง วิ่งไหมกูฆ่าแท้ๆอันนี้ก็อวยพร่ำเพรื่อไอ้นี่มันทำอะไรอ่ะไอ้เวทมันจะเวทสวย
One shot, one kill.
สวยหวานเจี๊ยบ อุ้ย โจ๊กเกอร์นี่มันเอาเรื่องนะเดี๋ยวมันจะโดนผมรับเวทบนก่อนนะ เฮ้ยเจอลำว่ะ ปั๊บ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  combo หนึ่งชุดครับอันนี้หนึ่ง step ครึ่งหลอดฮะ ช่วยด้วยมันจะกัดมันจะกัดไอ้ป้อมช่วยด้วยช่วยด้วย อ้าวเอาอ่ะกัดเหรอกัดเหรอไม่ใช่กัดกูดิมาสิเฮ้ยเมื่อกี้อยากกัดอยู่เลยนี่ เชี่ยมันกลับมาตั้งจุดใส่เราด้วยวะที่มันเหิมเกิมกันไปแล้ว ไอ้นี่
Pick your battles
ซิลมาซิลมาจอนมาหน่อยจอน
wisely.
นะผมเดี๋ยวของ เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ก็มาดิครับก็มาดิครับ ไอซิลนี่เดี๋ยวผมจะจัด combo ชุดเต็มให้มัน ซิลอยู่บนซิลอยู่ด้านบนซิลอยู่ย่าบนย่าบนย่าบน
ไปโยไปโย
combo ชุดเต็มครับ combo
ได้ได้
มันจะกัดมันจะกัดก็มาดิ ซิล stun ให้ได้ตายให้ได้ตัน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 
เอาละ
เอาโหโคตรไก่ ปับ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 ไก่ไปเปล่า ได้ป้อมครับ
เอาไป ตาวไปตาวไปผมมีปั๊บคลองให้เอา
ไม่ได้ไม่ได้รับหัวไปด้วยรับหัวโอ้ยคีบกูอะโอ้ GM ที่ยังคีบบัก
Has destroyed a tower.
เพื่อนนักแท็กอีกกี้ติดไปแล้ว
เอาว่าเอาล่างอ่ะ
เอา5 ทีแล้วนะ
ผมมีสแต็กสาม
เฮ้ย ตายแล้วตายแล้วตายแล้วปั๊บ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 นี่มองกันไม่ทัน มีตาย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 ปั๊บปุ๊บปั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 ๊บแปะแปะแปะนี่เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า เดินผ่านค่าเก็บทางขอค่าเก็บทางครับนี่20 บาท อารามไม่กล้ากัดแล้วนะครับฟันได้หลุดมาแล้ว
Don't worry, I've got my way.
กัดกระดากระจายเข้าไปมึง อีปอบนี่ผมเป็นนักล่าแวมไพร์เลยมีของขลังเบิร์ดครับ โอ้
ได้
เบิร์ดแบบไม่แรงไม่กาดมึงตายเพื่อนรู้อยู่
โอ้โห ไม่กะตาย
ถ้ากาดตายกวนตีแล้ว
ก็แค่แขนขาขาขาเด้งกัน
ปั๊บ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  ปั๊บว้าว โอ้ โอ้ช่วยก่อนช่วยก่อนเพื่อน หลบเฮ้ยไอ้นี่มันไอ้แบงค์นี่วะยิงไปทางนู้นทำไม มาหลอดอยู่คนเดียวนะครับเราเป็น carry นะครับเจอ fighter ก็บวกดิสัตว์มึง fighter กูก็ fighter เหมือนกันมาดิ เล่น carry ให้เป็นนะจำไว้
แคลรี่คนเติมเมเตอร์
ที่นี่ก็คือ fighter ตีไกลพวกเราท่องไว้
One shot,
อย่าไปคิดว่า ตัวมันบางนะ
one kill.
เรานักสู้นักรบเหมือนกันสู้กันไป มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วบวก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 อุ้ยโลบไม่โดน
Time's up.
นี่ยิงยิง carry มันสู้มันสวนมันสวน ยิงไกลไว้ก่อนนะยิงไกลไว้ก่อนนะไม่ถึงไม่ถึงฮะไม่ถึงฮะ
One step ahead.
เฮ้ย เหลืองพลาดไปแล้วเหลืองพลาดไปแล้ว
เอาวะ
โจ๊กเกอร์ติยิงไกลครับโจ๊กเกอร์ครับ ตีป้อมอยู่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  ป้อมแหกป้อมแหกป้อมแหกซิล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 เหลืองแล้วเหลืองแล้วปั๊บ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 
An ally has been defeated.
โอ้โหโอ้โหดูช็อตนี้ครับดูช็อตนี้
Has been defeated.
ฟรี เขาเรียกว่าฟรี position god ฉายาสมัยก่อนผมนะตอนผมแข่ง
Keep an eye on Abyssal Dragon.
เฮ้ยอย่าช่วยน้อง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 ก็มาดิครับ
หนักไปครับ
เชี่ยรู้จัก fighter ระยะไกลปะล่ะฮะ ที่ว่ากัดแล้วตายมั้งต้องมีคนตีนะเว้ย เหลืองเฮ้ยเหลืองไม่ทันมาหลอดขวา มาหลอดช็อกเหลือง ปั๊บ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 นี่
ไปถอย ยิงเมื่อตามทาง เชื่อว่า
ตา
One kill.
ก็เวรกรรมมีจริงด้วยพี่มิก
Your team has destroyed a
ทำไมวะ
พี่ทำอะไรผมไปเดี๋ยวคอยดูนะ
tower.
เฮ้ย กูตีไกลนะแล้วแต่มึงอะเอาดิ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย กูตีไกลอะกูบอกแค่นี้แหละเอามึงกับกูใครจะโดนกัดกูก่อนนะอะ แต่นี่กูไอ้สปินเข้าไปลูกซองอะ
ก็ดีมาดี ดี อุ้ยจะตายอุ้ยอุ้ย
โอ้ ย แม่งเอ้ยว่าเดินเดินโดนลูกหลงอ่ะจะซีแล้วอ่ะ
Always one step ahead.
แต่มันยิงไกลน่าเกลียดดีว่ะ
Retreat! On my way!
จุดอ่อนของมันน่าจะกลายเป็นการที่หนีไม่ได้นะดังนั้น position เราต้องเป๊ะนะครับ ปั๊บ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 ฝั่งนู้นนะครับต้องโดดเข้ามาติเรานะครับถ้าติผมวิ่งเข้าหาเพื่อนอย่างนี้เลยนี่รอด จอมให้กูเปิดตลอดเลยวะ ไปเปล่า
Oh man, that's the stuff!
ไม่ดูดิกดได้แล้ว
ไฟแม่งเลยไฟแม่งเลยไฟแม่งเลย
An ally has been defeated.
อ่ะไปแล้วพี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วฟรีฟรีฟรี position ก่อน position ก่อนยิงไกลไวโอเลตโอ้โห
Legendary!
ไวโอเลตยอนยิงไกลเกินแต่อยู่ในร่างแวนที่มีซีซี
Bloodbath!
ไม่ไหวว่ะ
Double kill!
patch นี้ ปรับไกลเกิน จะดูความเร็วในการตีของเขาครับ นี่ฮะยิงได้ก่อนฮะ
มิกตี ป้อมพี่มิก
Your team has destroyed a tower.
โอ้นี่ฮะเห็นไหมครับไกลกว่าได้เปรียบครับเราได้ยิงก่อนนะครับ ปืนมันต้องยิงไกลสิวะแต่เราจะไกลได้ไงกูก็งง นี่ครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเบิร์ด
Tower.
ปับลูกซอง
เฮ้ยติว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 
เฮ้ย
An ally has been defeated.
กูตันเหลืองกูตันอะไรไม่รู้ไอ้กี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 ้
Legendary! Legendary!
เอาดูช็อตนี้เอาดูความโกงช็อตนี้เอาแล้ว
Enemy has been defeated. Double kill!
เฮ้ย ไกลไปหรือเปล่า
ไกลไม่พอน่ารำคาญนะ
โอ้โห ตีไกลไปหรือเปล่าแวน patch นี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าตีไกลมากนะครับไกลแบบไกลโคตรเป็นตัวละครคือแวนจุดเด่นของเขาเนี่ยคือมีซีซีเยอะไงแต่ด้วยจุดอ่อนเขาเนี่ยก็คือหนีไม่ได้แล้วก็ตีใกล้ทำให้โดนล้วงง่าย patch นี้เอาจุดอ่อนออกไปแล้วนะครับหนึ่งอันก็คือเขาตีไกลขึ้นนะครับแต่ก็ถึงแม้ว่าจะตีไกลนะครับมันก็ยังไม่เหมาะสำหรับ rank สูงๆนะครับเพราะว่าแวนเนี่ยเขายังตายง่ายเหมือนเดิมนะครับ skill เอาชีวิตรอดเขาไม่มีนะครับ rank สูงๆก็ยังไม่นิยมนะครับถามว่ามันเก่งขึ้นไหมมันเก่งขึ้นแหละโอเคแต่ยังไม่นิยมอ่ะยังไม่ดีพอตื่นดีกว่าโทนไฮยาเตะนะครับยังดีกว่านะครับผมไปเจอคลิปหน้าครับไปทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ